สาวเมืองสุรินทร์เดินทางจากถิ่นดินแดนเมืองช้าง หัวใจหอบเอาความหวัง มาเดินเส้นทางถนนหมอลำ สาวธัญญาพร เอาเสียงมาวอนให้แฟนจดจำ 10 นิ้วกราบลงงามงาม พร้อมด้วยเสียงลำ ให้แฟนม่วนซื่น ละเชียร์ให้ดังหนอก้องฟ้า สาวอำเภอสังขะ หนอมาแล้วพระคุณท่าน สวมเอาจิตวิญญาณ มาพบพันพี่น้องมือแซ่ซองดอกความบุญ หัวใจนางเป็นว้าวุ่นยามขึ้นโอเสียงลำหาง ย้านบ่สมศรัทธา แต่สิทำให้เต็มที่ ลมพันพัดตอง ละตามคลองผู้ลานผู้ดี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวย สาวศรีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย วอนปู่นาคดำดลช่วย ให้อ้ายอวยหัวใจคืนมา โอละนอ เอาแล้วจั่งว่าคันสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตานัง ธัมมรัตานัง สังฆรัตานัง ล้วนแต่หนอพุทธัง ตลอดทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทาน ขันเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขันเจ้าวัดเจ้าวา จั่งว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมื้อนี้ จงมาปบมาบัง จงมากังมาเลื่อม ยามลำร้อง โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย
ในช่วงที่2ของรักถิ่นรักไทยในวันนี้นะครับ เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเยาวชนคนเก่งคนหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของ เพลงลูกทุ่งนะครับ รวมทั้งหมอลำของทางภาคอีสานด้วยนะครับ ที่เราจะคุยกันในวันนี้คือน้องชมพู่ธัญญาพรสวัสดีลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองก่อนแล้ว
ค่ะ น้องชมพู่ธัญพรค่ะ
เป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์พูดภาษาอะไรปกติ
ภาษาลาวค่ะ
ภาษาอีสานภาษาอีสาน นอกนั้นก็มีภาษาสวยภาษาเขมรพูดได้ไหมลูก
จ้ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยมาทางอีสานล้วนๆเป็นภาษาอีสานภาษาลาวคนนั้นนะครับเนาะ ปีนี้อายุกี่ขวบเอ่ยลูก
14จ้ะ
14 14เป็นนักร้องมาตั้งแต่กี่ขวบ
7-8 ขวบจ้ะ
7-8 ขวบนะอุ้ย 7-8 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ 7-8 ปีแล้วนี่ต้องถามว่าตอนเป็นเด็กๆนี่ชอบร้องชอบรำไหมตอนกี่ขวบดิ
ชอบค่ะ ตอนน้อย
ชอบอ่ะ น้อยๆเลย ไปฟังเวลาน้องชมพู่เวลาที่เราไปฟังเพลงหรือไปฟังอะไรเราถึงอยากจะร้องตามเขา ไปฟังเพลงของใครตอนนั้น
ๆหนู ฟังเพลง แม่เปิดให้ฟังจ้ะ
ของ
หลายๆเพลง
แล้วชอบฟังเพลงของใครสมัยตอนเด็กๆจำได้ไหมลูกชอบฟังเพลงใครอุ้ยคนร้องเพราะร้องดีร้องน่าฟังร้องตอนนั้นฟังของใคร
แม่แพรวพราวจ้ะ
แนวพราวเลยเนาะแล้ววันหนึ่งก็อยากจะเป็นหมอลำทำไมจึงอยากเป็นนักร้องเป็นหมอลำ
หนูชอบตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ความชอบนี่ชอบอะไรบ้างลูกชอบร้องชอบรำชอบเต้น หรือชอบอะไรดี
ชอบร้องชอบรำชอบเต้น ชอบ ค่ะ
มีความสุขไหมเวลาเต้นนี่ถามจริง
มีค่ะ
แม่ต้องบอกไหมบอกอ้าวถึงเวลาไปร้องไปรำต้องบอกไหมลูกต้องบอกไหม
ไม่ค่ะ
มันเสดิร์ดขึ้นมันเสดิร์ดขึ้นมาของมันเองเนาะเสดิร์ดนี่แปลว่าโอ้ย ตื่นตื่นมันเสดิร์ดขึ้นมาอยากร้องเองนะเพลงอะไรที่สมัยตอนเด็กๆร้องแล้วรู้สึกว่าแม่ชอบฟังมากที่สุด
หมาแหลกคุค่ะ
อุ้ยเพลงของใครลูกไม้แหลกคุ
เพลงของแม่แพรวพราวค่ะ
อธิบายให้ท่านผู้ฟังหน่อยคุคืออะไร
หมาแหลกคุคือ หนูกะ
กระป๋องกระแป๋งกระป๋องตักน้ำกระป๋องตักน้ำกระป๋องตักน้ำถังใส่น้ำนี่แหละภาษาไทยถังใส่น้ำเอามาไปแลกมาจำได้ไหมลูกเพลงนี้มันมีเนื้อว่ายังไงบ้างเอาสักท่อนหนึ่งไหม
เข้าใจว่า เอา กระป๋องตักน้ำค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมมาแลกคุ
บ่ค่อยปานใดค่ะ
ลืมไปแล้วมันนานแล้วมันนานแล้วหลังจากนั้น
<chuckles>
4-5 ขวบชอบร้องเพลงก็พัฒนาการเรื่อยมาคิดว่าตัวเองร้องได้ดีที่สุดในตอนกี่ขวบร้องเพราะร้องถูกจังหวะถูกคีย์กี่ขวบลูก
ตอนนี้จ้ะ
ตอนนี้เลยใช่ไหมแสดงว่าที่ผ่านมานี่ก็ลองมาเรื่อยใช่ไหมฝึกมาเรื่อยลองมาเรื่อยใช่ไหม
ใช่
ปีนี้อายุ14แล้วตอนนี้ชอบร้องเพลงแนวของใครตอนนี้
แนวของ แนว
ปกติร้องเพลงใครบ้างตอนนี้ลูกร้องเพลงใครบ้างตอนเนี้ยที่ร้องปกติเวลาที่ออกงานทั้งหลายเนี่ยออกงานบ่อยๆเนี่ยร้องเพลงใครบ้าง
ร้องเพลงพี่บิวจิตรฉรีญาค่ะ
เพลงอะไรพี่บิวเนี่ยกำลังดังเพลงอะไรเนี่ย
ห้อยกอดผู้ยอดรวยจ้ะ
เอาสักท่อนหน่อยไหมจำได้ไหมจำได้ไหมวันนี้ต้องร้องไหมวันนี้ต้องมีงานวันนี้ต้องร้องเพลงนี้ไหม
ร้องค่ะ
ฝึกไปก่อนเลย ขอทดสอบเสียงนักร้องเยาวชนคนรุ่นใหม่กับเพลงที่กำลังดังของพี่บิวเจษฎิยาชื่อเพลง
ห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะ
ขอท่อนหนึ่งลูกขอท่อนหนึ่ง
ลมพันพัดตอง ละตามคลองผู้ลานผู้ดีดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มยั่วย้วย วอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอวย หัวใจ คืนมา
อ้าว เพลงนี้ซ้อมนานไหมลูกซ้อมนานไหม
นานอยู่ค่ะ
ร้องยากไหมเพลงนี้ร้องยากไหมของพี่บิวนี่ร้องยากไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมันมีช่วงที่เป็นร้องปกติกับมันมีช่วงที่เป็นการลำแบบภาคอีสานใช่ไหม
ค่ะ
การลำเนี่ยเอาพูดถึงการลำก่อนอีสานก็คือหมอลำเนาะ
ค่ะ
ชอบกลอนลำของใครนอกจากเพลงนี้นะชอบเอากลอนลำของใครที่ไปร้องบ่อยๆเวลาที่เราออกงาน
ก่อนลำ
มีลำเป็นแบบลำเลยนะลำอีสานที่ไม่ใช่การร้องเพลงปกตินะ ลำเลย
ของแม่กุ้งสุภพรสายรักค่ะ
เพลงอะไรลูก
เป็นกลอนลำจ้ะบ่แม่นเพลง
อ่ะขอกลอนลำสักหน่อยเพลงนี้อ่ะเอากลอนลำนี่ก่อนกลอนลำนี้อธิบายถึงอะไรบ้าง อืม
จั่งใด
ทำไมถึงเอากลอนนี้มาลำบ่อยๆมันเข้ากับชีวิตมันอธิบายมันพรรณนามันพูดถึงท้องถิ่น
<laughs>
บ้านนาเราหรือความเจ็บปวดจากความรักอ้าวพี่กุ้งเขาอธิบายอะไรไว้
เป็นกลอนของอาจารย์ค่ะ
อืม
ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์
อ้าวแล้วลึกถึงครูบาอาจารย์วันนี้ใกล้เคียงกับวันครูพอดีใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
<laughs>
ลองดูเอากลอนนี้ดีกว่าเป็นลำเขาเรียกว่าลำประเภทไหน
ลำ กลอนประยุกต์ค่ะ
กลอนประยุกต์นะเอาขอสักท่อนหน่อยเนาะเอาฟังกลอนประยุกต์จากคือเรากำลังอย่างนี้กำลังให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าเยาวชนคนอายุ14ปีเนี่ยการลำนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย การที่สามารถลำได้ต้องฝึกมาพอสมควรและต้องชอบจริงๆถึงจะทำได้และน้องชมพู่ก็คงจะรำตรงนี้ได้ดีเพราะว่าเคยฟังมาบ้างแล้วให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีกทีอ่ะเอาสักหน่อยลูก
โอละนอ เอาแล้วจังว่าขั้นสาธุสาธุสาธุพุทธรตานัง ธรรมรตานังสังฆรตานัง ล้วนแต่หนอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้จงมาปบมาบาง จงมากังมาเลื่อมยามลำ ร้อง โอ้ยละน้อง พระคุณเอ่ย จ้ะ
เป็นการไหว้ครูไปก่อนเป็นการไหว้ครูไปก่อนปกติน้องชมพู่เวลาไปแสดงเนี่ย การรำแบบเนี้ยได้ใช้บ้างไหม
ใส่ค่ะ
ระหว่างการรำทั่วไปรำแบบภาคอีสานรำร่องรำเรื่องต่อกลอนกับร้องเพลงแบบไหนที่คนขอมากที่สุด
เพลงค่ะ
เป็นเพลงเนาะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อเห็นความสามารถตัวเองเนี่ยคุณแม่เคยบอกไหมลูกว่าเสียงแบบนี้เสียงเหมือนนัก ร้องคนไหน แม่บอกไหม แม่บอกว่า
แอบพิมพาค่ะ
แม่พิมพาพิมพานี่พิมพาพรสิรินี่โอ้โหนานแล้วนะ เคยเอาเพลงแม่พิมพามาร้องไหมลูก
<laughs> เคยค่ะ
เพลงอะไรบ้าง น้ำตาเมียซาอุ
น้ำตาเมียซาอุกับสาวนักเรียนจำได้
นะ มีเพลงไหนที่อยากฟังเสียงว่าแม่บอกเหมือนแม่พิมพาเนี่ยอยากฟังนิดหนึ่งว่าเหมือนจริงหรือเปล่าเอาเพลงไหนดีเอาสักหน่อย
คำสั่งหวย เพลงน้ำตาเมียซาอุก็ได้ค่ะ
มันจะมีซาอุเป็นยังไงบ้างอ่ะขอหนึ่งท่อนสั้นๆ
คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงินรู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมียพ่อแม่ผัวรับเต็มที่รับเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบียส่งมาให้ใช้กันนัวเนียส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา
พอท่อนต่อไปนี้จะเป็นท่อนลำแล้วอันนี้เป็นท่อนร้องอยู่ใช่ไหม ท่อนต่อไปก็จะเป็นท่อนลำแล้ว
ค่ะ
ต้องถามน้องชมพู่เสียงใสมากนะลูกนะที่ฟังมาเนี่ยคือกำลังฟังดูได้ฟังจาก YouTube ในเพจบ้างเสียงใสมากการดูแลสุขภาพให้เสียงใสแบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง
หนูบ่กินน้ำเย็นค่ะแล้วก็บ่กินของหวาน
ไม่กินกาแฟเย็นเลยไม่กินน้ำเย็นเลยจะไม่กินน้ำปกติใช่ไหมลูกนอนดึกไหมต้องนอนดึกไหมนอนดึกไหม
<laughs> นอนดึกค่ะ
นอนดึกนะ เพราะว่าการแสดงบางทีมันเลิกกี่ทุ่มนะ 5 ทุ่ม
ค่ะ
6 ทุ่มใช่ไหม
ของหนู
กว่าจะได้นอน
ของหนู ตอนเช้าค่ะตี 5
สว่างเลยบ่ลูกแจ้งจางปาง
ค่ะ แม่นจ้ะ
ตอนกลางคืนพอน้องชมพู่ได้แสดงนี่ส่วนใหญ่แสดงเป็นคนร้องหรือว่าแสดงตามเรื่องของหมอลำอะลูก
ตามเรื่องของหมอลำค่ะ
ปกติเขาให้บทอะไรตอนนี้เขาให้บทอะไรเรียกบทอะไร
ยังบ่ทันได้บทจ้ะ
เป็น ลูกสาวของนางเอกไหมลูกสาวเป็นลูกสาวนางเอก
ใช่ค่ะ แม่
ตอนนี้ที่ถ้าเผื่อหมอลำเขาแสดงถึงสว่างนี่ลูกส่วนใหญ่เขาแสดงเรื่องอะไรกัน
แสดงเรื่อง นาคราชค่ะ
นาคราช น้องชมพู่แสดงเป็นหางนาค
<laughs>
ยังไม่ถึงนะไม่ถึงหางนาคนะแสดงเป็นอะไรดีเป็นนาคตอนแปลงเป็นสาว หรือนาคตอนแปลงเป็นเด็กไหม
เป็นน้องสาวของนาคจ้ะ
น้องสาวของนาคนาคนี่เป็นนาคเป็นคนหรือว่าเป็นพญานาค
เป็นคนค่ะ
เอ้าแล้วตอนนั้นชมพู่น้องเป็นไม่ได้เป็นพญานาคเป็นตัวนาคเหมือนเขาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นนะ บ่อยไหมที่ต้องนอนตี 5 6 โมงนี่ลูกบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
ทีนี้พอเราแสดงถึงตี 5 6 โมงเนี่ยต้องนอนไปกี่ชั่วโมงถึงจะพอ
ถ้าแม่นหนูหนูนอนฮอดบ่าย 3
ไปสามตื่นมาเตรียมแสดงต่อ
บ่าย 2บ่าย 3 จ้ะ
ตื่นมาอาบน้ำกินข้าวเตรียมแสดงต่อ
ค่ะ
นะ วิถีชีวิตแบบเนี้ย สุขภาพคุณแม่บอกว่าไงบ้างนะคุณพ่อบอกว่าไงบ้างลูก ต้องดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็
นอน
พักผ่อน
กิน
นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียงพอ เพลียไหมรู้สึกเพลียบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เพลียนะแสดงว่าชอบคือตอนนี้อายุยังไม่มากนะสามารถที่จะทำได้แบบเนี้ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังมีความสนุกสนานกับการแสดงนะคุณแม่ก็แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้าง
หนูก็เรียนปกติค่ะ
ยังไปปกติเลยนะ
เรียนไปปกติค่ะ
ง่วงไหมเวลาไปเรียนในสมมติว่าแสดงดึกๆเวลาไปเรียนง่วงนอนไหม
ง่วงค่ะ
มีนิดหน่อยนะมันน่าจะมีนิดหน่อยนะง่วงนะบอกคุณครูว่าไงลูก
นิดหน่อย
คุณครูขาครูหนูขอนอนกันเด้อหนูง่วงนิดนึง
<laughs>
บอกครูว่าไง นะทีนี้ตอนเอาที่โรงเรียนก่อนโรงเรียนรู้ไหมว่าเราเป็นนักร้อง
รู้ค่ะ
เขาให้แสดงบ่อยไหมลูกเวลามีงานต่างๆเขาเลยให้แสดงไหม
แสดงค่ะ
แสดงเนาะเพื่อนๆก็รู้ว่าเราเป็นนักร้องใช่ไหม
รู้ค่ะ
เป็นคนสำคัญของโรงเรียนเวลามีงานมีการเอาแล้วชมพู่แสดงชมพู่ไปหาเพื่อนมาชมพู่ไปหาแดนเซอร์มามีชมพู่คนเดียวรับรองสนุกสนานทั้งโรงเรียนแน่นอน
<laughs>
ใช่ไหม อนาคตของชมพู่จะไปยังไงดีลูกการเป็นนักร้องเนี่ยหนึ่งมีเพลงของตัวเองมีวงของตัวเองหรืออยากจะเป็นยังไงกับการเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
ยาวๆเป็นนักร้อง
แบบ อิสระค่ะ
เป็นอิสระไม่อยากมีวงใช่ไหมไม่อยากมีวงใช่ไหมลูก
ก็ อยากมีค่ะ
ถามคุณแม่ว่าตั้งวงให้แน่ ถามคุณแม่เตรียมใช้เงินเยอะไหมตั้งวงให้แน่หนูอยากมีวงเป็นนางเอกด้วยตัวเองว่าซั่นเด้อ
<laughs>
ไปเวลาไปแสดงคุณพ่อคุณแม่ต้องไปด้วยไหมลูก
ไปค่ะ
ไปตลอดเลยนะโอ้โหห่วงลูกสาวมาก
<laughs>
ห่วงลูกสาวนี่ห่วงลูกสาวกลัวไม่ได้กินไม่ได้นอนนะห่วงลูกสาวมากไปไหนก็ต้องไปด้วยนะ
ค่ะ
นะ ถ้าเผื่อในอนาคตเราอยากจะเป็นนักร้องนะอยากจะเป็นเหมือนกับพี่ๆคนไหน ที่มีวงตัวเองมีเพลงของตัวเอง
พี่ใหม่พัชรีค่ะ
พี่ใหม่นี่มีบุคลิกโดดเด่นยังไงบ้างลูกลองว่าเลยพี่ใหม่
ตลกร้องเพลงเพราะค่ะ
หนึ่ง สนุกสนานเล่นกับผู้ชมเป็นใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
ตลกสนุกสนานแล้ววันนี้เล่นเป็นเหมือนพี่ใหม่หรือยัง
ยังค่ะ
ขาดตรงไหนบ้างต้องฝึกอะไรบ้างมองตัวเองว่าต้องฝึกอะไรบ้างการพูดการจา
ฝึกอีก ค่ะ
แต่เพลงนี้ได้แล้วใช่ไหมเหมือนพี่ใหม่ใกล้เคียงยังเคยเอาเพลงพี่ใหม่มาร้องไหม
ค่ะ
นะนะหนึ่งแล้วได้เพลงละตอนนี้เพลงพี่ใหม่เริ่ม
ค่ะ
ชมพู่เริ่มมาร้องแล้วเหลือวิธีการพูด การ entertainment นะหน้าเวทีคุยให้สนุกสนานเล่นกับผู้ชมโอ้แต่พี่ใหม่นี่เวลาเล่นนี่ถึงพริกถึงขิงมากนะพี่ใหม่นะไม่ธรรมดานะใช่ไหม
แม่น ใช่ค่ะ
โอ้โหดูพี่ใหม่นี่สนุกสนานมากนะครับนั่นคือเรื่องราวของการเป็นนักร้องของน้องชมพู่นะครับ
อืม
ก็มีตัวไหนลูกเวลาที่เราร้องเรารำเนี่ยมันมีศัพท์ตัวไหนคำอะไรบ้างที่มันรู้สึกมันยากในการออกเสียงมีไหม
บ่มีจ้ะ
ไม่มีเลยสบายสบายเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะก็ถือว่าโอเคผ่านตรงนั้นไปนะก็ถือว่าจะได้ ช่วยให้นะการออกเสียงไม่มีปัญหาเหลือแต่ถ้ายังขาดตอนนี้ถ้าถามชมพู่ว่าอะไรที่ตัวเองจะต้อง พัฒนาตัวเองให้มันมากขึ้น ตอนอายุตอนเท่านี้เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมันยังขาดอะไรอยู่
คำเว้า คำจาค่ะ
มันเป็นไงบ้างลูกเวลาหน้าเวทีมันพูดออกไหม
หนูยังพูดไม่ค่อยเป็น
พูดไม่ได้เลยนะจะทำยังไงดี
ค่ะ
ต้องไปฝึกพูดบ่อยๆฝึกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะฝึกหน้าห้องฝึกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังไลฟ์สดปกติชมพู่ไลฟ์สดด้วยใช่ไหมลูกไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะติดตามผลงานของชมพู่ธัญญาพรไปติดตามที่ช่องไหนดี
ชมพู่ น้องชมพู่แฟนเพจค่ะ
ชมพู่แฟนเพจนี่เป็นแฟนเพจแล้วก็ YouTube ก็มีด้วยใช่ไหมลูก
มีค่ะ
นะ ติดตามได้มีตอนนี้มีผลงานตัวเองหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีชื่อเพลง
มีแต่กลอนลำค่ะธัญพร
อะไร มีแต่เพลงลาม เพลงยังไม่มีเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกได้อีกสักพักต้องมีเพลงให้น้องชมพู่ที่เป็นเพลงของตัวเองแล้วนอกจากกลอนลำนะ
ค่ะ
เราจะได้เอาละต่อไปเนี้ยนะครับต้องตอนนี้ชมพู่นี่พร้อมแล้วนะลีลาท่าทางคำพูดคำจาเนื้อเสียงการร้องเพลงความพร้อมนี่พร้อมแล้วเหลืออีกนิดนึง อาจจะเช่นเพลงที่มันเข้ากับบุคลิกของน้องชมพู่แล้วเดี๋ยวเราจะติดตามฟังนะว่าหนึ่งชมพู่ต้องมีคนรู้จักมากมายเพราะว่า พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้อาจจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้างคนที่ชอบร้องเพลง ที่อยากจะมาร้องเพลงลูกทุ่งร้องหมอลำมาลูกอยากจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้าง
สู้สู้เด้อจ้า
มันมีอะไรยากไหมในการที่จะฝึกหมอลำ บอกเพื่อนหน่อย
บ่มีหยังยากจ้า
ทำยังไงถึงจะเป็นหมอลำได้บอกเพื่อนว่าต้อง
คันมักอีหลีเราก็เป็นได้จ้า
ต้องฝึกไหมต้องฝึกร้องต้องฝึกร้องนอกจากมีใจรักนี่ต้องฝึกบ่อยๆไหม
เรามีใจรัก ค่ะ ฝึกบ่อยบ่อยค่ะ
ฝึกนะ ชมพู่ต้องใช้เวลาไหนฝึกบางลูกในการที่จะหนึ่งเพลงที่จะต้องร้องสมมติต้องร้องอีก3 วันข้างหน้าเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกนานแค่ไหน
ก็ มื้อเดียว
มือเดียวต้องจำเนื้อได้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
จำเนื้อได้แล้วทำไงต่อ
ถ้าจำเนื้อได้แล้วทำนองก็ไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวมันมาเองใช่ไหมมาเองใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยจิ๊บจิ๊บเลยสบายสบายเลยก็คนเก่งเนาะคนเก่งมันทำอะไรก็ง่ายไปหมดอ่ะแต่คนบางคนก็ร้องเพลงมันไม่ค่อยเป็นเพลงไงคนไม่ค่อยฟังนะครับนี่คือท่านผู้ฟังครับนี่คือชมพู่ธัญญาพรนะครับนักร้องเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งกำลังจะ มีผลงานเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้ก็คือรับงานแสดงนะครับ ถ้าจะรับงานแสดงเนี่ย ไปถึงไหนบ้างในประเทศไทย
ไปทั่วประเทศเลยค่ะ
ไปมาหมดยังลูกตอนนี้ไปมาหมดหรือยัง
<chuckles> ยังค่ะ
ยังนะมีจังหวัดไหนยังไม่ได้ไปบ้างมีจังหวัดไหนไม่ได้ไปบ้างบอกที่ภาคใต้ไปหมดยังภาคใต้ไปมายัง
ยังค่ะ
ภาคเหนือไปมายังภาคเหนือไปมาแล้วนี่เพิ่งกลับมาใช่ไหม
ค่ะ
อีสานไปแสดงทุกจังหวัดหรือยัง
เกือบทุกแล้วค่ะ
เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
<chuckles>
เกือบหมดแล้วแต่ว่าจริงๆนี่ที่แสดงบ่อยที่สุดน่าจะอยู่แถว อุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดมหาสารคามแถวๆนั้นเนาะ
ค่ะ
นะ อ่ะสุดท้ายท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับคงได้เห็นผลงานของน้องชมพู่ธัญพรนะครับในการเอาเพลงนะครับมาร้องแล้วก็เป็นเพลงตัวเองเป็นมิวสิกวิดีโอสวยๆนะครับจากนักร้องน้องใหม่คนนี้ยังไงก็ตามไปติดตามที่แฟนเพจนะครับชมพู่แฟนเพจนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นชมพู่เพลงสุดท้ายก่อนที่จะลาท่านฟังเอามีอะไรฝากท่านผู้ฟังก่อนอ่ะฝากผลงานให้ท่านผู้ฟังติดตามก่อน
ค่ะ ติดตามทางเพจนะคะ
ฝาก
เพจธัญพรก็ฝาก พี่ๆ แม่ๆติดตามหนูแหน่เด้อจ้า
มีงานมีการมีงานก็ ให้เชิญไปร้องเพลงด้วยนะ นะ อ่ะเพลงสุดท้ายที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังเอาเพลงอะไรดี ที่ไม่ใช่ซ้ำที่เราเคยร้องมาแล้วนะในช่วงเนี้ย คุยกันเนี่ยเอาเพลงอะไรดี
ผู้วอนแฟนก็ได้ค่ะเพลงตัวเอง
เอาเพลงอะไรนะลูกเพลงอะไรนะ
ชมพู่วอนแฟนค่ะ
เอาเพลง ชมพู่นี่เพลงของน้องชมพู่เองนะครับท่านผู้ฟังครับรักถิ่นรักไทยนะครับทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงเวลาดีๆของคนไทยทางเพจวุฒิสภาแล้วก็ในช่อง YouTube แล้วก็สื่อในอื่นในชื่อเดียวกันเราลาท่านผู้ฟังไปด้วยชมพู่วอนแฟนของ น้องชมพู่ธัญพรแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆทางเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของน้องชมพู่ธัญพรครับอ่ะลาท่านผู้ฟังไปด้วยเพลงนี้เลยครับ
สาวเมืองสุรินทร์เดินทางจากถิ่นดินแดนเมืองช้าง หัวใจหอบเอาความหวังมาเดินเส้นทางถนนหมอลำสาวธัญญาพรเอาเสียงมาวอนให้แฟนจดจำ10 นิ้วกราบลงงามงามพร้อมด้วยเสียงลำให้แฟนม่วนซื่น ลาเชียร์ให้ดังหนอกองฟ้า สาวอำเภอสังขะ หนอมาแล้วพระคุณ ทาน สวมเอาจิตวิญญาณมาพบพันพี่น้องมือแซ่ซองดอกความบุญ หัวใจนางเป็นว่าวุ่นยามขึ้นโอเสียงลำหาง ย่านบ่สมศรัทธาแต่สิทำให้เต็มที่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวผู้สาวหมอลำน้อยแต่ก็บ่เคยถอยบ่เคยด้อยความฝันตนเองหนูมีความสุขที่ได้ร้องใส่ดนตรีบรรเลงสิฝึกจนเจ้าของเก่งให้เป็นตัวเต็งในเส้นทางฝัน ขอบคุณสวรรค์ให้มามักทางนี้จำแต่สิ่งดีๆแม่ครูเพิ่นซี้เพิ่นบอกเพิ่นสอนผู้คนแรกนั่นคือแม่วัชราพรจำเอาคำครูสอนแม่สุภาพรสายรักอีกคนฝ่าฟันความจนกระทั่งฮอดมือนี้พ่อสุรินทร์ภักดีบารมีตุ้มลูกเนทรซอยมองซอยดูชมพู่ธัญญาพรกาบองค์อานุสรณ์สุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง แฟนอย่าห่างซอยเติมความหวังให้ดังขึ้นกว่าเก่าแฟนอย่าห่างซอยเติมความหวังให้ดังขึ้นกว่าเก่าโอ้ปุ่มเอาในเด้อแฟนทั่วลาอย่าปาทิ่มปล่อยได้หนูกะไลลองส่งเสียงลำแฟนคอยจำปอนมือมาส่วนนวลนวลนายแฟนมาถามเขาให้ส่งดาวขึ้นฟ้านภากองส่องสี แม่นอีกจักปีหนูนี้บ่ลืมแฟนดอกใจผู้สาวบ้านนอกขอบอกว่าฮักแฟนหลายอยากไปร้องกล่อมเจ้าภาพสถาทั่วไทยถ้ามีงานครั้งใดให้หนูรับใช้ อีกแน่เด้อแฟน